เสาห้าคูณทวีเหลือกินเหลือใช้ วัดบ้านไร่ ด่านขุนทด นครราชสีมา ออกเมื่อปีพ.ศ. 2536 สภาพเหรียญเป็นเหรียญแบบทองแดง ก้าไหล เป็นเหรียญที่ดูง่าย <coughs> เป็นเหรียญที่ดูง่ายแล้วก็ มีความเป็นธรรมชาติ ความเก่าตามอายุ ของเหรียญ อันนี้ก็เป็น เหรียญที่ เอามา ลงไว้เพื่อ ให้เพื่อนๆได้ ดูได้ชมเป็นตัวอย่าง เป็นเหรียญที่ลงเพื่อการศึกษา เพื่ออนุรักษ์ เหรียญที่ ท่านหลวงพ่อท่านครูบาอาจารย์ ได้ สร้างไว้ เหรียญนี้ดูเป็นธรรมชาติ ของเหรียญที่ใช้เวลาสร้าง เวลาล่วงเลยมา 28-29 ปีนะครับ เป็นเหรียญที่ดูง่าย ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับ ดูความเป็นธรรมชาติ ดูการปั๊มตัดแบบ ตรงกับยุค ก้าไหลตรงยุค ก็ถือว่าเป็นเหรียญแท้ดูง่าย นี่เป็นลูกตุ้มวัดพลังพระนะครับ ที่ กระผมได้ สร้างขึ้นมาจาก คำแนะนำของ คุณครูบาอาจารย์ มีท่าน หลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านหลวงปู่โต ท่านหลวงปู่สุข ท่านหลวงปู่ทวด ตลอดทั้งบรรดา ท่านฤาษีทั้ง108พระองค์ แล้วก็เทพอื่นๆ ที่ท่านได้ แนะนำ เข้ามา หรือว่า มาบอกให้ทราบเวลาที่ เรา ปฏิบัติธรรม ซึ่งตัวของผู้ทำเอง ไม่ได้คิดขึ้นมาเอง ไม่ได้มีความรู้ความสามารถอะไรใดๆทั้งสิ้น เป็นคำแนะนำ เป็นความสามารถ ของ คุณครูบาอาจารย์ มีท่านหลวงปู่เทพโลกอุดรเป็นต้น เป็นผู้แนะนำมา ความ ดีหรือว่า บุญกุศลใดที่ อาจจะทำให้คนเกิดศรัทธา บุญกุศลนั้นก็ขอมอบถวายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหมดดังกล่าวมาคือ ท่านหลวงปู่โลกอุดร ท่านหลวงปู่ทวด ท่านหลวงปู่โต ท่านหลวงปู่สุข แล้วก็ท่านสำเร็จดุล ตลอดทั้งท่าน ฤาษีทั้ง108พระองค์108ตน108ท่าน ซึ่งลูกตุ้มวัดพลังนี้ก็สามารถ วัดพลังที่ มีในพระโดยทั่วไปได้ โดยเอา พระเข้ามา ข้างๆ จะบ่งบอกให้เราทราบว่าเหรียญนั้นมีพลังหรือไม่มี ถ้าไม่มีพลัง ลูกตุ้มพลังก็จะไม่หมุน ก็จะนิ่ง แต่ถ้าเหรียญมีพลัง ก็จะลูกตุ้มก็จะหมุน ก็ขอให้ ผู้ดูผู้ชม ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่ได้ทำให้เชื่อ แต่ทำให้ดู ว่าการวัดพลังพระ แบบนี้ก็มีด้วย โดย ความสามารถนี้ไม่ใช่ความสามารถของ ผู้ทำแต่อย่างใดนะครับเป็นความสามารถของ คุณครูบาอาจารย์ ที่ท่านมาแนะนำ ขณะที่ปฏิบัติธรรมนะครับ อันนี้ก็จะ ทดสอบวัดเหรียญ ที่ว่ามีประสบการณ์นี่นะครับคือ เหรียญท่านหลวงพ่อคูณ ผมก็จะเอามาทดสอบให้ดูว่า เป็นเหรียญมีพลัง อะไรมั่ง คือเหรียญ เสาห้า เหลือกินเหลือใช้ของท่านหลวงพ่อคูณเนี่ย ทำไมเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ มหาอุดคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยว่าจะ มีพลังขนาดไหนนะครับคอยดู ถ้าเราเอาเหรียญเหวี่ยงเข้ามานะครับ ลูกตุ้มพลังก็จะ หมุนนะครับดูนะครับ เหรียญนี้มีพลังมหาอุดไหม1 2 3มีพลังมหาอุดสามารถหมุนได้3รอบ มีพลังแคล้วคลาดปลอดภัยไหม มีพลังแคล้วคลาดปลอดภัยหรือเปล่า1 2 3 4 5นะครับหมุน5รอบนะครับ มีพลังคงกระพันชาตรีไหมมีพลังคงกระพันชาตรีไหม เหรียญเนี่ย ขอครูบาอาจารย์ได้โปรดชี้แนะ1 2 3นะครับ3รอบ มีพลังแคล้วคลาด ปลอดภัยไหม ขอครูบาอาจารย์ได้โปรดชี้แนะ1 2 3 4 5ครับมีพลังแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ มีพลังเมตตามหานิยมไหม ขอครูบาอาจารย์ได้โปรดชี้แนะด้วย พลังเมตตามหานิยม2รอบ3รอบ มีหมุนได้ประมาณ3รอบ มีพลังโชคลาภไหมขอครูบาอาจารย์โปรดชี้แนะด้วย 1 2 3 ก็หมุนได้ประมาณ3รอบนะครับ นี่แหละครับเป็นการ วัดพลัง ของเหรียญ โดยใช้ลูกตุ้มแห่งการวัดพลัง ว่าลูกตุ้มการวัดพลังนี้ จะใช้ได้ผล เราต้องปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน สายเดินพลัง โดยคำแนะนำของคุณครูบาอาจารย์ ซึ่งตัวของข้าพเจ้า ผู้ทำเองไม่ได้มีความรู้ความสามารถอะไรใดทั้งสิ้น เป็นคำแนะนำของคุณครูบาอาจารย์ ท่านพระฤาษีด้วย ล้วนๆนะครับ เป็นความสามารถของท่านล้วนๆ ไม่ใช่ความสามารถของกระผมแต่อย่างใด บุญใดที่เกิดจาก การพิสูจน์ การกระทำนี้ก็ขอ อุทิศถวายคุณครูบาอาจารย์มีท่านหลวงปู่เทพโลกอุดรเป็นต้นนะครับ